คือมักตัวเป็นเลขมัก
เลขมักแฮงก็คือ
จ้ะ
48
แม่น4884
4884นี่เลขที่
จ้ะ
หลวงพี่มีเส้นให้เด้อค่ะได้ไปพิจารณาเด้อค่ะมันบ่แม่นเลขสูตรเนาะบ่แม่นหวยสูตรคำนวณ
บ่
แต่มันเป็นความรู้สึกชอบเนาะค่ะเนาะหลวงพี่เนาะ
พอเลขออกอะรู้สึกได้ว่ามันจะออกตัวนี้ออกตัวนี้นะ จ้ะคือถ้าเลขรัฐบาลออกปุ๊บครับ ความรู้สึกเฮามันก็จะมากขึ้นทันทีว่า
มันสิมา
ตัวนี้ต้องมาแท้ ตัวนี้ต้องมาแท้จังซี่นะ ต้องมาคู่กันจังซี่จังซี่
แต่ว่าก็ confirm เนาะเลขวิ่งนี่เขาทุกงวด
แม่น
ถ้าผู้ใดมักวิ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ เลขวิ่งครับแต่งวดนี้อาตมา ให้ติด4ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าอาตมารู้สึกว่า4มันอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างจังซี่
มาแท้อันบ่
จ้ะคิดว่า
ซี่เนี่ยแต่ว่าสิมาหยัง
แต่แม่นจ้ะสิมาบนมาล่าง
ก็ได้มัก48 เนี่ยตัวเลขบ่หลายเนาะค่ะเนาะนี่
แม่น มีแค่ 4ตัว
สำหรับผู้ทุนน้อยนี่ก็ เล่นแต่เลขหลวงพี่นี่ก็ได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าเล่นเลขวิ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ากะเลขวิ่งนี่เขาได้ตลอดเพราะว่ามีFC แฟนช่องเนาะเพิ่นได้ตลอดก็คือน้ำเลขวิ่งนี่แหละค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็ขอย้ำเนาะมันก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเอามาเป็นแนวทางซื่อเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นมีความรู้สึกชอบก็เข้าทุกงวดเนาะอู้บ่แม่นน้อยๆงวดเนาะจักงวดผ่านมาเลยนี่หลวงพี่
เข้าตลอดถ้าเลขวิ่งนะเข้าตลอด
เข้าตลอดเนาะเลขวิ่งเนาะเข้าตลอด
แม่นจ้ะ
หลายงวดผ่านมาแล้วค่ะแล้วก็มีแฟนช่อง FC นี่ถือน้ำตลอด
แม่น
เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็อยากเชิญชวนคือเก่าให้ซอย สร้างเจดีย์คือบ้านในแล้วยังขาด
จ้ะ ยัง
ทุนอยู่แมันบ่ขาดทุนสมทบทุนเนาะค่ะเนาะก็ยังขาดหลายหลายเติบอยู่เนาะค่ะก็สิพาไปเบิ่งอีกเที่ยนึงก็เดี๋ยวบอกกับหลวงพี่ก่อนว่าอยากสิพาไปเบิ่งอีกเที่ยนึง
จ้ะ
แต่หมายเลขบัญชีก็สิปักให้คือเก่า ซอยนิดซอยน้อยบาท2บาท3บาทจากน้อยก็สิเป็นหลายก็สิเสร็จได้สำเร็จได้เพราะว่าคนคนหนึ่งสามารถสิสร้างนี่บ่เสร็จแท้
จ้ะ จ้ะแม่นจ้ะ
เนาะค่ะเนาะ ต้องช่วยกันช่วยกัน
ศรัทธา ของญาติโยมทุกคน
แม่นค่ะศรัทธาทุกคน
สิเฮ็ดแค่คนเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
มันเป็น เสนาสนะที่ ใหญ่
แม่น
มันบ่แม่นเล็กๆน้อยๆบ่แม่นเป็นห้อง นงห้องน้ำห้องเดียวสองห้องอันนี้มันเป็น
แม่นค่ะ
ปูชนียสถาน
จ้ะ
อันยิ่งใหญ่เนาะ ก็สามารถร่วมสร้างได้5
เป็น
บาทบาท2 บาท5 บาท10 บาท
แม่น
รวมกันก็
สามารถโอนได้เนาะ
ถือว่าร่วมกันสร้าง
บาทหนึ่งก็ได้บุญหลายคือกันซ้ำผู้พันสองพันแม่นอีหลีเด้อค่ะ
จ้ะแม่น แม่น แล้วสิ่งที่เราสร้างมันบ่ได้เห็นแค่รุ่นของเฮา มันอยู่ได้เป็น100 ปี200 ปี
แม่นแม่นค่ะ
คนรุ่นหลังรุ่นหลังรุ่นหลังเขาก็สิ
เห็น
ได้มาเห็นเขาสิได้ชื่นชมได้มาสักการะ
ได้เขาไปกราบไหว้
แม่นนั่นแหละจ้ะคือการได้สร้างสิ่งของที่มันใหญ่ๆน่ะ มันมีความภูมิใจ ภูมิใจที่เราสามารถได้สร้างแล้วสร้างได้ให้คนรุ่นหลังได้มาเห็นมาชมจากนี่แหละ มันคือความภูมิใจของเรา
ความสุขทางใจเนาะ รู้สึกว่าเปี่ยมล้นเนาะ นี่ลางเทื่อกับ
คือเจดีย์อันนี้แหละที่อาตมาได้
อันที่ได้เฮ็ด
ดูแล แม่น อาตมาได้ดูแล แล้วคนใดเขามากราบนมัสการอาตมาก็รู้สึกภูมิใจ
อิ่มเอิบในหัวใจ
แม่นจ้ะ ผู้ใดได้เขามากราบ อาตมา โอ้ รู้สึก
คือกัน
แบบอิ่ม มีบุญ อิ่มบุญ อิ่มใจน่ะจ้ะ มีความสุขใจน่ะ
สุขทางใจ
ที่ได้มีคนเขามาสักการะ บางคนบอกว่าขี่รถผ่าน เห็นแค่ปลายเจดีย์ก็อยากเข้ามา ส่วนมากหลาย
แม่น มันเด่นเลยเด้ จากถนนใหญ่น่ะ มองน่ะ
ส่วนมากสิมี
อันนี้ให้หลวงพี่พาไปที่เขากำลังสร้างเจดีย์เนาะค่ะเนาะ นี่ป๊าด กำลังงาม อันกะขี่รถเข้ามา ว่าหันตำอยู่ดอก อุ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว จากที่มาวางศิลาฤกษ์ตอนนั้นเนาะ
จ้ะ
นี่ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง ก็ถือว่าเฮ็ดไวเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย
นี่ก็พ้นจากวันนี้ไปก็จะเป็นยอดแล้ว
นี่น่ะ หม่องที่ขึ้นน่ะ อันพี่คนเสื้อเขียวๆ แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้
ก็จะขึ้นไปก็เป็นยอด แล้วก็เอาฉัตรขึ้น
เอาฉัตรขึ้น
แม่น แล้วก็เป็นไล่ฉาบทาสีลงมา
สิทาสีทองเบิดแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ นี่
ทาสีทองเบิดนี่อย่างงามเลยค่ะ มึงเนี่ยกำลังเฮ็ด แต่ว่ากำหนดการเสร็จนี่คือ น่าจะตุลา คือว่าตามกำลังทรัพย์ โอ้ ตอนตุลา
ก่อน
ก่อนตุลาเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ เจดีย์ที่ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเคยมาเฮ็ดคลิปวางศิลาฤกษ์ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ผู้ใดอยากช่วยเนาะค่ะเนาะ ตามกำลังศรัทธาเด้อค่ะ หมายเลขบัญชีนี่ ซอยทางวัดได้บาท 2 บาท 3 บาท เพราะว่าการสร้างเจดีย์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง มันโดนเนาะค่ะเนาะนานเนาะ
แม่น
เป็น 100 ปี อยู่ได้เป็น 100 ปีเนาะค่ะ จากคนรุ่นหลัง เขาเห็นเขาก็คนเขามากราบไหว้ก็สิรู้สึกดี ภาคภูมิใจน่ะ บาท 2 บาท ร่วมกันสร้างได้บุญเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
เป็น บ่แม่นสิเกือบ 1,000 ปีเลย
เนาะ พูดถึงว่าเนาะ แม่นจ้ะ นาน
แม่น
บัดนี้สิทาสีทองแบบให้เด่นบัดนี้สิ
จ้ะ จะกี่คนต่อรุ่นต่อรุ่นเนาะ
แม่นค่ะ แล้วก็
ได้มาเห็นได้มาชม
แม่นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเฮ็ดยอดขึ้นนี่คือจะเด่นจากถนนใหญ่เลย แล้วก็มีแต่คนอยากเข้ามา ถ้าเสร็จสิ้นด้วยดีแล้ว ถ้าปั้นปู่พญานาคเนาะ
แม่น
ปั้นปู่พญานาคเข้ามาแห่งตาสิคักเนาะค่ะเนาะ ก็วาดภาพเอา
วางโครงการไว้ก่อนค่ะ
เนาะ
เสร็จจากเจดีย์ก็เฮ็ดพญานาคต่อ
ลูก
ก็รองบ รอหยัง
รองบส่วนมาก เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าใจทุกคนเนาะ กับเกี่ยวกับโควิด
จ้ะ
คือกันล่ะค่ะ ก็มาบอกบุญต่อนะคะเนาะ เฮ็ด
อันนี้ก็ได้ประมาณ 65 เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณ 60 ถึง 65
แต่ว่าเฮ็ดเร็วคักเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แป๊บๆ หนึ่งพูดถึงว่าน่ะ
จ้ะ
ทาสีทอง อุ้ย คิดภาพออกเลย สีทอง ถ้าทาสีทองนี่คือสีงามคัก
จ้ะ สีทองล้วนลงมา
แต่ว่าหลวงพี่นี่ขึ้นไปเบิ่งแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
ขึ้นไปเบิ่งทุกขั้นตอนแหละ ต้องไปเบิ่ง ต้องไปหยัง เพราะว่าเฮาต้องให้มันได้ตามสเปคงานเฮานะ จ้ะ ถ้าได้ตามสเปคงานเฮานะ มันจะอยู่ได้ดน
คือเฮ็ดรากฐานคือแบบให้อยู่ได้นานถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนต่อๆ ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือเท เท เท เทใส่ เทใส่ เทใส่แบบ ถืกพายุถืกหยังก็บ่เป็นหยังจังซี่นะจ๊ะ คือเราทำให้มันมาตรฐานจ้ะ
เอาความมาตรฐาน
แม่น
ถึงว่าเฮาสิจ่ายสูงขึ้นแน่น้อยหนึ่งก็มาตรฐานดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ ก็อยากให้
ทางเข้าอยู่ทางพุ้นแม่นบ่คะ
อันนี้จะบ่มีทางเข้า
อ๋อ ที่เก็บไว้
เดี๋ยวอาตมาเฮ็ดแท่น เฮ็ดแท่นไว้ถ้าสักการะบูชาอีกเทื่อหนึ่ง
จ้ะ โอ้ เด่นคักค่ะ จะมีหม่องนี้เจดีย์หม่องหนึ่งนี่ เจ้าอาวาสองค์วังหันที่มรณะไป แล้วก็มีอีกทางหลังอีกพุ้นเนาะ แม่นจ้ะ องค์หนึ่ง โอ้ อยู่นี่มีสองเจดีย์เนาะค่ะเนาะ จ้ะ แต่ว่าถ้าได้เข้ามาสัมผัสแล้วสิรู้สึก แต่ว่าคันเสร็จเจดีย์แล้วได้สร้างปู่ย่าเนาะ จ้ะ ปู่พญานาคแห่งตาสิงามคักเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ฝากบุญไว้เด้อค่ะ บอกบุญให้แฟนช่อง FC ได้ซอยกันเนาะค่ะเนาะ